การผ่าตัดโรคหัวใจพิการแต่กำเนิดเป็นการผ่าตัดที่ซับซ้อน และต้องการการวินิจฉัยดูแลรักษาอย่างละเอียดในทุกขั้นตอน โดยทางทีมกุมารแพทย์โรคหัวใจร่วมกับแพทย์รังสีวิทยาได้ทำการตรวจวินิจฉัยโรคอย่างละเอียด และร่วมวางแผนกับทีมศัลยแพทย์ เพื่อให้ได้ข้อมูลก่อนการผ่าตัดอย่างสมบูรณ์ ในการผ่าตัดนั้น ศัลยแพทย์ วิสัญญีแพทย์ พยาบาลห้องผ่าตัด และนักเทคโนโลยีหัวใจ ได้สื่อสารข้อมูลกันอย่างครบถ้วน ทั้งการวินิจฉัย การผ่าตัด ข้อควรระวัง ภาวะแทรกซ้อนที่อาจเกิดขึ้นได้ วิสัญญีแพทย์ที่ได้รับมอบหมายในการดูแลผู้ป่วยโรคหัวใจพิการแต่กำเนิดที่ซับซ้อนนั้น จะเป็นวิสัญญีแพทย์เฉพาะทางโรคหัวใจพิการแต่กำเนิดโดยเฉพาะ มีการตรวจสัญญาณชีพขั้นสูงอย่างครบถ้วนสมบูรณ์ พยาบาลห้องผ่าตัดของเรา และนักเทคโนโลยีหัวใจ มีประสบการณ์สูง และเชี่ยวชาญในการดูแลรักษาผู้ป่วยโรคหัวใจพิการแต่กำเนิด มีอุปกรณ์ที่จำเป็นเตรียมไว้อย่างครบถ้วนและสมบูรณ์ การตรวจคลื่นเสียงความถี่สูงผ่านหลอดอาหาร ถือเป็นมาตรฐานปฏิบัติในผู้ป่วยทุกรายที่สามารถทำได้ ศัลยแพทย์ของเรามีความชำนาญพิเศษในเรื่องโรคหัวใจพิการแต่กำเนิด และได้รับการยอมรับในระดับประเทศ ในระหว่างการผ่าตัดมีการสื่อสารข้อมูลและตอบรับข้อมูลตลอดการผ่าตัดอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้เพื่อป้องกันการเกิดการสื่อสารผิดพลาดระหว่างผ่าตัด นอกจากนี้ยังมีการพัฒนาเทคนิคในการผ่าตัด และพัฒนาระบบเครื่องปอดและหัวใจเทียมอยู่อย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้ได้ผลการรักษาที่ดีที่สุด มีการจดบันทึกข้อมูลในรูปแบบดิจิทัลไฟล์ผ่านโปรแกรม REDCap เพื่อเป็นการรวบรวมข้อมูลในรูปแบบของ Database และนำไปใช้ในการศึกษาวิจัยต่อไปในอนาคต เมื่อการผ่าตัดเสร็จสิ้นสมบูรณ์ วิสัญญีแพทย์จะทำการตรวจหารอยโรคที่อาจหลงเหลือ เพื่อให้ได้ผลการผ่าตัดที่สมบูรณ์ หลังผ่าตัดผู้ป่วยจะรับการส่งตัวไปยังหอผู้ป่วยวิกฤต ซึ่งอยู่ในชั้นเดียวกัน ข้อมูลต่างๆ จะรับการส่งต่อให้แก่พยาบาลหอผู้ป่วยวิกฤต และแพทย์ผู้ดูแลรักษาต่อไป เพื่อให้เกิดความต่อเนื่องตลอดการรักษา ผลการผ่าตัดของเรามีการพัฒนาดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง ยกตัวอย่างเช่น การผ่าตัด Atrial Switch Operation ซึ่งถือว่าเป็นการผ่าตัดที่ซับซ้อนมากอย่างหนึ่งของการผ่าตัดโรคหัวใจพิการแต่กำเนิด ในปัจจุบันเราสามารถลดอัตราการเสียชีวิตเหลือเพียง 3.3% นอกจากนี้เรายังก้าวล้ำไปอีกในการทำ Minimally Invasive Congenital Cardiac Surgery ซึ่งถือว่าเป็นที่เดียวในประเทศไทยเท่านั้นที่มีการทำการผ่าตัดชนิดนี้ ในนามของทีมผ่าตัดโรคหัวใจพิการแต่กำเนิด ขอขอบคุณที่รับฟัง ขอบคุณครับ